กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับพบกับผมนิวนะครับกับรายการ What New กับเรื่องอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้และตัวผมเองก็อาจจะยังไม่รู้เหมือนกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปรู้พร้อมๆกันครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว dev เนี่ยมาช่วยกัน contribute open source ในงาน Hacktoberfest กันครับผมงงแล้วสิว่ามันคืออะไร แต่ว่าก่อนที่จะไปรู้จักคำอย่างพวก open source นะครับหรือว่า contribute อย่างเงี้ยจริงๆ ผมอยากพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับงานงานหนึ่งก่อนนะครับที่เป็นที่มาของงาน Hacktoberfest ก่อนนะครับผมชื่อของงาน Hacktoberfest นะครับจริงๆล้อมาจากงานที่เคยเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว200กว่าปีมาแล้วที่ประเทศเยอรมันนะครับผมโดยงานนี้เนี่ยครับมีชื่อว่า Oktoberfest ครับซึ่งครั้งแรกที่จัดเนี่ยนะครับก็คืองานอภิเษกสมรสนะครับของเจ้าชายลุดวิกที่1นะครับแห่งบาวาเรียกับเจ้าหญิงเทเรซาแห่งบาวาเรียเช่นเดียวกันซึ่งในงานนั้นเนี่ยนะครับมีชาวเมืองมิวนิกเนี่ยมาฉลองกันอย่างมากมายก่ายกองเป็นเวลาหลายวันมากก็คือรวมๆแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าประเทศเยอรมันเนี่ยของขึ้นชื่อของเขาคืออะไรครับเบียร์ครับผมนั่นแหละครับก็มาหัวทิ่มกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งซึ่งพอจัดต่อๆมาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันสนุกจัดนะครับแบบเพลินจัดเลยอะนึกออกป่ะแบบมันมากนะครับก็เลยขยายเวลาครับจากที่เขาจัดช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยไปเริ่มตอนปลายเดือนกันยาจนมาถึงต้นเดือนตุลานั่นเองระยะเวลาประมาณ 15-16 วันนะครับก็คือครึ่งเดือนนั่นแหละซึ่งงาน Oktoberfest เนี่ยนะครับก็คือยังจัดมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับแต่ว่าปีล่าสุดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จัดนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะเนาะทีนี้ครับแล้วเกี่ยวอะไรกับเราก็ชาว dev ก็ไม่น้อยหน้าก็เลยจัดงานงานหนึ่งออกมาเหมือนกันครับชื่องาน Hacktoberfest นั่นเองงานนี้นะครับก็จะจัดอยู่ในช่วงเดือนตุลานั่นแหละครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31ตุลาคมไปเลยซึ่งงานนี้นะครับถูก run โดย Digital Ocean เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี้ว่างั้นเถอะซึ่งช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราชาว dev เนี่ยนะครับมาช่วยกัน contribute open source กันอย่างเมามันเลยมากันเยอะมากนะครับทีนี้เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า contribute open source คืออะไรนะครับขอพูดถึงตัว open source กันก่อนคำว่า open source เนี่ยหมายถึงโปรเจกต์หรือว่าซอฟต์แวร์ที่เราเนี่ยนะครับมีสิทธิ์เข้าถึง source code ของงานชิ้นนั้นๆถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยก็อย่างเช่นว่าผมมีโปรเจกต์ใช่ไหมครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วย contribute กันผมสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งเอาไว้บน Git แล้วก็ผมเปิดอันนี้เป็น open source ใช่ไหมก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาช่วยกันแก้บั๊กหรือว่าเพิ่มฟีเจอร์อะไรบนโปรเจกต์ของผมได้เลยนะครับแล้วก็เห็น source code หมดเลยซึ่งในการเพิ่มบั๊ก <laughs> ไว้ไม่ใช่เพิ่มบั๊กสิซึ่งในการเพิ่มฟีเจอร์หรือว่าแก้บั๊กอันนี้พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการ contribute นั่นเองก็คือช่วยให้มันมีเวอร์ชันที่ดีขึ้นนั่นแหละครับทีนี้คำถามก็คือแล้วเราถูกบังคับให้ต้อง contribute ในช่วง Hacktoberfest อย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ครับเอาง่ายๆว่าช่วง Hacktoberfest เรียกว่าเป็นเทศกาลแล้วกันนะซึ่งจะมีช่วงช่วงหนึ่งนะครับที่เราจะมาช่วยกัน contribute ในระยะเวลาหนึ่งนะครับข้อดีของงาน Hacktoberfest เนี่ยครับจะช่วยในการสร้าง awareness นะครับในการ contribute open source ต่างๆนั่นเองก็จะทำให้เรามี open source ดีๆใช้ในอนาคตนั่นเองดีมาก เอาละครับทีนี้นะครับก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมามากมายนะครับว่าแบบ
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นจะแบบไปเพิ่มฟีเจอร์ให้เขาได้ไงหรือพี่บ้าหรือเปล่าผมแบบไม่รู้เรื่องเลยจะแบบแก้บั๊กให้เขาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
นี่เลยครับพอยมันอยู่ตรงนี้ครับ งานนี้จะเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับที่ต่อให้ตัวเองไม่เก่งหรือว่าเขียนโค้ดรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งพอเนี่ยครับมีสิทธิ์เข้าร่วมได้ทุกคนเลย เพราะว่านี่คือที่แห่งโอกาสนะครับซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไป contribute กันสักโปรเจกต์หนึ่งละกัน บอกได้เลยว่าทำตามได้ง่ายมากๆ รู้ไหมครับว่าทำไมผมอยากให้เพื่อนๆมา contribute งานนี้กันเหลือเกิน เพราะว่าเขามีของแจกครับทุกคนนี่ครับอันนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับงาน Hacktoberfest 2019 เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับโอเคเรามาอยู่กันที่หน้านี้แล้วนะครับ อย่างที่บอกงาน Hacktoberfest ก็เข้ามาที่หน้าเว็บของเขาเลยนะครับ hacktoberfest.digitalocean.com เข้ามาก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ โอเค จริงๆก็จะมีรายละเอียดมากมายก่ายกองให้เราดู แต่ว่ารีบครับวันนี้รีบ start hacking นะครับมีให้เลือก 2 อันนะครับ GitLab GitHub ผมขออนุญาตเลือกเป็น GitHub ละกันนะครับ ก็ sign up ไปเลย โอเค ผมล็อกอินมาแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็แวะเข้าไปอ่านกฎสักเล็กน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของผมเองนะครับ อันนี้ GitHub ของผมก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเราได้ทำการ contribute ไปแล้วกี่ครั้งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยสักครั้งเนาะ total complete ยังไม่มีนะครับ อันนี้เราก็เหมือนสมัครเข้าร่วมกับทาง Hacktoberfest เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูหน้านี้นะครับเขาบอกว่าคุณยังไม่ได้ทำการ pull request เลยนะครับ แล้ว pull request เกี่ยวอะไรกับการ contribute ล่ะครับ มาดูรูปนี้กันครับ จากรูปนะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็น diagram ของ GitHub นะครับว่าไอการที่เราจะไป contribute project ชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยมันต้องทำยังไง ก็จะเห็นได้ว่าขั้นตอนแรกนะครับมันจะมี repository หลักหรือว่าโปรเจกต์หลักของเจ้าของอยู่นะครับ เราเรียกว่า upstream เนาะแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือการ fork นะครับหรือว่าการ copy ขึ้นมาอยู่บนที่ของเรานะครับเนี่ยตามรูปเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าพอเรา fork มาปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นเวอร์ชันที่เรา fork มาเลยครับเราเรียกตรงนี้ว่า origin นะครับถ้าใครเคยใช้ Git เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมาอยู่ในโปรไฟล์ของเราแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราจะโคลนตัวสิ่งที่เรา fork มาเนี่ยลงบนเครื่องของเราเพื่อที่เราจะได้แก้ไขได้ พอเราแก้บนเครื่องเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการ push กลับไปนะครับบน origin ของเราเองนะครับพออยู่บน origin เราเสร็จปุ๊บก็ทำการ pull request ไปที่เจ้าของโปรเจกต์อันเก่านะครับ pull request หมายความว่าอันนี้เหมือนเราแตกกิ่งออกมาใช่ไหมดังนั้นการ pull request เนี่ยนะครับคือการขอให้เจ้าของ repo หลักเนี่ยทำการ pull หรือว่าดึงของเรากลับเข้า repository หลักของเขานั่นเอง หลังจากจบขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการ contribute 1 ครั้งของเรานั่นเอง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วละครับในเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับจะรอช้าอะไรอยู่ครับไปลองทำกันเลยดีกว่านะครับมาที่หน้า GitHub กันแล้วนะครับอันนี้ผมเลือกโปรเจกต์เอาไว้แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเลือกยังไม่ได้นะครับก็เข้ามาที่ GitHub ได้เลย แล้วก็ search เอาเลยครับ Hacktoberfest นะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันมีติดแท็กอยู่นะครับตรงนี้ว่า Hacktoberfest แล้วก็นี่ครับเยอะแยะมากมายเลยอย่างนี้ผมเลือกของคนนี้ไปนะครับผมเข้ามาแล้วปุ๊บก็อ่านดูนะครับว่าโปรเจกต์นี้เขาทำอะไรกันมาอ่านก่อนเขาบอกว่าอย่า contribute repo นี้นะครับให้ไปใช้อันล่างแทนก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็บอกเป็น markdown นะครับบอกเอาไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างโอ้อันนี้น่าสนใจนะครับเข้าไปเลยจืดๆๆอันนี้ก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะนะครับ Hacktoberfest ก็ register here ก่อนเราทำไปแล้วเนาะมีกฎการ contribute อยู่นะครับว่าแบบอย่าสแปมอย่านู่นอย่านี่ต้องเข้าไปอ่านดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่งั้นถ้าเกิดโดนตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยอาจจะโดนแบนหรือว่าเขาไม่รับ PR ก็ได้นะครับเขาบอกว่า step to commit นะครับ fork ไปก่อน แล้วก็อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราลองทำเลยดีกว่านะครับ fork เลยครับปึ๊บ fork มาที่บัญชีของเรานะครับโอเค อ่ะถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่า fork มาแล้วนะครับ บอกว่า fork from forked from อันนี้จะโคลนยังไงก็ได้อะครับ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยอะบางคนอาจจะไปโคลนใน command นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะถนัด Git Desktop ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค แต่ผมขออนุญาตเลือกเป็น Terminal ก็แล้วกันนะครับ ไปที่ Terminal กัน ทีนี้เราก็อยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับอันดับแรกก็ง่ายๆครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนก็ make directory เนาะ อันนี้แล้วแต่ความถนัด บางคนอาจจะไปคลิกขวาแล้วกด new folder ได้เหมือนกันนะครับ make directory ชื่อว่า git-hacktober แล้วกัน จากนั้นนะครับทำการ git init ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำการโคลนนะครับ git clone แล้วก็เอาลิงก์นี้มาครับแล้วก็วางไปเลย แล้วก็รอโคลนสักครู่นะครับเสร็จแล้วไวมาก อันนี้วิธีทำเหมือนกันเลยนะครับกับใน Git Desktop ถ้าเกิดว่าใครถนัด Git Desktop อย่างที่บอกไปทำในนั้นดีกว่านะครับ โอเค หลังจากมาแล้วทีนี้ไหนเช็คซิว่ามาจริงหรือเปล่านะครับ โอเคมาแล้วนะครับเนี่ย Git Hacktober ทีนี้ยังไงต่อไปที่โฟลเดอร์ user หรือว่าสร้างโฟลเดอร์ก็ได้นะครับที่เราอยาก contribute โอเคเราไปที่ user ก่อนไม่ดื้อนะครับ เอางี้ละกันเพื่อความง่าย change directory เข้าไปครับ แล้วก็ทำการเปิด VS Code ขึ้นมาครับ หรือวิธีง่ายกว่านี้ถ้าไม่ใช้ terminal ก็คือเปิด VS Code แล้วก็ลากโฟลเดอร์ใส่ได้เลยนะครับเราทำการโค้ดจุดปุ๊บก็จะเด้งหน้า VS Code แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากง่ายกว่านี้ครับ ถ้าตรงนี้มีโฟลเดอร์อยู่เนี่ยก็เปิด VS Code แล้วก็ลากมาวางได้เลย เขาบอกให้เข้าไปที่ user ใช่ไหมอ่ะเข้าไปแล้วก็เหมือนเป็นชื่อตัวเอง .json ใช่ไหม add your file with username should be your username username .json โอเคว่าเป็น username เนาะถ้างั้นขออนุญาตเป็นชื่อ username ผมนะครับ .json แล้วก็ copy มาเลยนะครับ แล้วก็แก้ชื่อเป็นของเรา อันนี้ชื่อผมนะครับ ธนวัฒน์เขมชระเลิศนะครับ occupation อันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น student แล้วกันเนาะusername ของ GitHub เนาะถัดมาจาก username นะครับ ก็เป็น started the repo ใช่ไหมอ่ะก็เป็น to ไปแล้วกันนะครับ favorite quote นะครับ หรือว่า quote ประจำใจ you never lose if you never try เป็นไงคุณไม่เคยแพ้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่เคยพยายาม ผมชอบอันนี้มากนะครับ ถ้าผิด grammar ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ นี่ก็คิดสดเลย โอเค พอเราแก้ตรงจุดนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดของเราเรียบร้อยนะก็ทำการ push กลับขึ้นไปบน repo ของเราก่อนที่เรา fork มาเนาะ เริ่มจาก git add เหมือนเคยนะครับ ใครอยากใช้ Git Desktop ก็ Git Desktop จะง่ายกว่าเยอะปวดหัวน้อยกว่านะครับ โอเคแวะมาดูนิดนึง state เปลี่ยนไปแล้ว ต่อไป git commit -m add commit push เนาะ ก็เป็นอันนี้เป็น message นะครับ commit message ก็เป็น add user json file commit เรียบร้อยแล้วก็ git push กลับขึ้นไปเลยครับ เรียบร้อยครับ push กลับไปแล้ว ทีนี้กลับมาที่หน้าตรงนี้กันครับ พอเรากลับมาที่หน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันขึ้นแล้วนะครับว่า the branch is one commit ahead of main นะครับ ก็คืออันนี้เป็นของต้นฉบับใช่ไหม เรา commit เขาไปไกลเกิน 1 ครั้งแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ contribute เนี่ยแล้วก็ open pull request ไปเลยครับ โอเค ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า able to merge นะครับ สามารถ merge ก็คือรวมกันได้เนาะ ไปเลยครับ create pull request ชื่อตามนี้ไปเลย ตรงนี้เขาให้เขียนนิดหน่อยว่า what type of PR is this นะครับ ก็คือ pull request เนี้เป็นประเภทไหนก็checklist ให้เขาหน่อยนะครับ นี่อันนี้ add detail นะครับ description ก็ใส่ไปหน่อย add my profile json github to profile ก็ใส่ให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็ create pull request ไปเลยครับ เรียบร้อย 1 PR หลังจากนี้ก็คือรอแค่เจ้าของ repo นะครับ ก็คือคุณเคชวังสิง 4522 เนี่ยเราให้เขาเอาเจ้าตัวที่เรา pull request เข้าไปเนี่ยไปรวมกับ repo ของเขานั่นเอง ก็จะเป็นการ contribute ที่เสร็จสมบูรณ์นั่นเอง และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างของการ contribute นะครับโปรเจกต์ต่างๆ ที่เป็น open source บน GitHub นะครับผม จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้อง contribute ช่วงนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกช่วงนี้มันเหมือนเป็นเทศกาลนะเนาะ มันก็จะดีต่อพวกเราเองด้วยนะครับ ที่เราไปช่วยกัน contribute ในช่วงนี้ก็ได้ของที่ระลึกแบบนี้ติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับ แต่ว่าที่เขาจะแจกแน่ๆเนี่ยก็จะเป็นพวกสติกเกอร์นะครับที่เอาไปติดคอมอะไรอย่างนั้น จริงๆแล้วทุกปีนะครับที่ประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีจัดอีเวนต์นะครับที่เป็นงาน Hacktoberfest เนี่ยแหละก็คือเอาคนมารวมๆกัน แล้วก็มาช่วยกัน contribute ร่วมกันในงานเนาะแต่ว่าเหมือนตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดหรือไม่จัดอย่างไรนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะครับที่เพจ The Stupid Hackathon Thailand นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างขึ้นมาฟึบนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไปมาแล้วทั้ง 2 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2019 2020 ปีนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็อาจจะจัดสักปลายเดือนก็ได้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันสำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับงานที่อาจจะได้จัดขึ้นมาก็ได้นะครับและเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแล้วก็ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ description ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย